แต่ว่ามันมาเจ็บหนักๆที่ชนิดที่ว่าแบบ ที่ว่าทรมานอ่ะเดือน
1 เดือนเหมือนจู่ๆ1 เดือนนี่ก็เหมือนเริ่มรู้สึกว่าเจ็บเยอะ
ใช่
ปวดข้างขวาอย่างเดียวข้างซ้ายไม่ปวด
ข้างซ้ายไม่ปวดค่ะ
ค่อยก๊อกแก๊กเท่าไหร่เนาะ เป็นถุงน้ำการอักเสบนะคะคนไข้ปกติแล้วจะไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นตรงที่เราปวดด้วยเนาะ อันนี้ก็คือกระดูกงอกของกระดูกด้านล่างนะคะของคนไข้เนี่ยช่องเข่าเริ่มใกล้กันแล้วก็ มีกระดูกงอกพอสมควรมีการอักเสบนะคะ ข้างนี้เป็นข้างที่ไม่มีอาการนะ ข้างที่ไม่มีอาการนะคะกระดูกก็มีกระดูกงอกเหมือนกันนะคะนูนๆตรงนี้นะคะ ข้างนี้จะน้อยกว่าข้างนู้นนะ ของคนไข้เนี่ยอยู่ในระดับประมาณ 2-3 นะคะก็คือว่าข้างขวาเนี่ยจะค่อนไป3ส่วนข้างซ้ายเนี่ยดูจะค่อนไปทาง2นะคะ
ตัวนี้เป็นการกายภาพด้วยเครื่อง RF นะคะ มันจะช่วยเรื่องลดการบวมลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เส้นผ่อนคลายนะคะ
ดันยานะคะ ปวดเยอะไหมคุณแม่
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ